สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่บ่าว ชาแนล นะฮะ บรรยากาศดีนะฮะ บรรยากาศตอนเย็นๆ วันนี้เข้ามาให้อาหารปลานะฮะ ช่วงนี้ปลาเล็กๆมีหลายรุ่นนะฮะ ก็เข้ามาให้อาหารปลาทุกวันนะฮะ วันละครั้งสองครั้งนะฮะ เพิ่มปริมาณอาหารจากธรรมชาตินะ ช่วงนี้น้ำเยอะด้วย นี่นะจะเห็นปลาตัวเล็กๆเยอะมากนะฮะ บางรุ่นนี่ตัวยังมองไม่ค่อยเห็นเลยนะ มีหลายรุ่นนะฮะ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์นะ แต่จะหนักไปทางปลายี่สกกับปลาหมอนะฮะ ปลาหมอนานะ นี่นะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นนะ ตัวเล็กๆ ก็ต้องเดินรอบๆบ่อนะ รอบๆแปลงนะ เดินให้ทั่วนะ เมื่อกี้ตั้งไว้แอบกินนะฮะ น้องหมา พอให้ไม่เอานะ สงสัยเกรงใจนะฮะ หมาแอบกินอาหารปลา 6 โมงนะ แดดยังมีนะ ที่นี่ นี่นะ ปลาก็จะออกมากินตามกองฟางอะนะ มันจะมีพวกไรแดงพวกแพลงก์ตอนนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ ที่เข้ามาชมมาดูกันนะฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ